ชาวเน็ตแชร์ภาพสนั่นเบลล่าราณีเวียร์ ศุกลวัฒน์เพิ่งนั่งกินสุกี้ด้วยกันเมื่อต้นเดือน แฟนคลับงงสุดแบบนี้จะเลิกกันตอนไหน กำลังเป็นประเด็นร้อนอย่างมากหลังจากที่มีข่าวสะพัดว่าเวียร์เบลล่าเลิกกัน เพราะเคยเห็นคู่รักขวัญใจมหาชนอย่างเบลล่าราณีแคมเปญนางเอกสาวชื่อดังและเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ บ่มรักกันมานานถึง 9 ปีแม้จะอยู่ต่างช่องแต่ทั้งคู่ก็มีผลงานให้ได้จิ้นฟินหมอนขาดไม่น้อย เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังมีคนโยงไปถึงพระภัยรมิดานางเอกสาวเลือดใหม่ช่องเจ็ดสีที่เล่นละครกรงน้ำผึ้ง คู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ก่อนมีข่าวเลิกล่ากับเบลล่าราณีทิ้งปริศนาของการเลิกกันครั้งนี้ไว้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือข่าวลือ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเวียร์นั้นพาหญิงสาวรายหนึ่งไปเช่ารถด้วยกันและหลายคนต่างคิดว่าเป็นเบลล่าในตอนแรก แต่พอมีข่าวว่าทั้งคู่เลิกกันชาวเน็ตจึงมุ่งเป้าไปที่สาวรายนี้ทันทีว่า เธอเป็นใครกันถึงทำให้คู่รักขวัญใจมหาชนเลิกกันได้ เบลล่าเวียร์เลิกกันดูเหมือนแฟนคลับจะยิ่งต้องการคำตอบมากขึ้น แต่ล่าสุดแฟนคลับของทั้งคู่ก็แอบใจชื้นขึ้นมาหน่อย เพราะมีตาดีแอบเห็นเวียร์เบลล่านั่งกินข้าวด้วยกัน เมื่อไม่นานมานี้ซึ่งชาวเน็ตมีการแชร์ภาพสนั่นที่ทั้งคู่นั่งกินสุกี้ด้วยกัน แถมยังมีคนคอมเมนต์บอกว่าเมื่อต้นเดือนยังไปกินสุกี้แถวพระราม 9ด้วยกันอยู่เลยค่ะเมื่อวันที่ 9 เดือนนี้เลยค่ะจนเป็นที่สงสัยว่ามีโมเมนต์หวานคู่กันแบบนี้แล้วทั้งคู่ไปเลิกกันตอนไหน อย่างไรก็ตามวันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 64 เบลล่าราณีนางเอกสาวมีกำหนดออกงานอีเวนต์ในงานพิธีเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยาในช่วงเวลาประมาณ 16.00 น.ถึง 18.00 น.ซึ่งคาดว่าเบลล่า จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเลิกรากับเวียร์แฟนหนุ่มเป็นครั้งแรก